Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ระทึก ฝ่ายค้านเคาะล็อกเป้า 3 ป.และรัฐมนตรีขึ้นเขียงซักฟอก 7 มิถุนายน ฝ่ายค้านเตรียมเคาะรายชื่อรัฐมนตรีที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ เบื้องต้น 3 คนต้องถูกซักฟอกแน่ๆ คือพี่น้อง 3 ป.ทั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่เหลือคาดว่าจะมีรัฐมนตรีอีก 6-7 คนเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ที่พรรคเพื่อไทย นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน กล่าวภายหลังประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน ถึงการเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 151 ว่าขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า90% พรรคร่วมฝ่ายค้านขอสรุปความถูกต้องในวันที่ 7 มิถุนายนจะได้ข้อสรุป รัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายหลักคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญ เช่น กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงคมนาคม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และจะมีกระทรวงอื่นๆ เพิ่มเติมอีก คาดว่าไม่เกินวันที่ 8 มิถุนายน จะได้ข้อสรุป และจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนได้ ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ เมื่อถามว่าพรรคเศรษฐกิจไทยและพรรคเล็กมีแนวโน้มจะร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยหรือไม่ นายสุทินกล่าวว่าไม่ต้องคุยอะไรเยอะที่ผ่านมาก็รู้อยู่แล้วว่าใครควรทำอะไร แต่พรรคเพื่อไทยต้องเดินหน้ายืนด้วยขาของตัวเองให้มากที่สุด ใครจะมาไม่มาเป็นประเด็นรอง เมื่อถามว่าการอภิปรายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ฝ่ายค้านมีข้อมูลเด็ดต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างไร นายสุทินคิดว่าเด็ด การอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมายังพูดไม่หมด เพราะจะเอาข้อมูลอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งสุดท้าย คิดว่าครั้งนี้จะดีและสมบูรณ์กว่าทุกครั้ง ส่วนแหล่งข่าวจากพรรคก้าวไกล กล่าวว่ารายชื่อรัฐมนตรีที่พรรคก้าวไกลจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น เบื้องต้นยังยึด3 ป.เป็นเป้าหมายหลัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ